มีตัวอ้อมสองตัว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood. Double kill.
ดูเอาไว้นะครับแคนใครมารับผิดชอบด้วย ดูมันซ้ำศพนะครับ ดูไว้ แคนใคร ดูไว้นะครับแคนใคร ลูกแคนใครมารับผิดชอบด้วย
First blood.
เยี่ยมเลย
ดูมัน เราดูมัน
Double kill.
คิดว่าเท่หรอ
Triple kill.
ดูเอานะครับแคนใคร ดูนะครับ ดูเอา
โอ้
เดี๋ยวเอาให้ดู
โอ้
ชัดๆ
โอ้ โอ้ แอะ พูดเลยเหรอ ฮะ
My city, nigga, everybody know.